สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับเช่นเคยนะครับ ผมซองไม่ซิ่งก็ยกนะครับ วันนี้แอดมีอ่าเป็นเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะครับรอตทนะครับรวยเต็มที่นะครับ สร้างปีสามเจ็ดเนื้อเงินนะครับ ผมมีสองแบบเนาะอันนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกว่า
รวยเต็มที่รู้ว่านั่นรุ่นร้อย
พิมพ์ใหญ่แล้วกันนะครับ และมีอีกอันหนึงก็คือพิมพ์เล็กนะครับ ผมนี่รวยเต็มที่เลย ปีสามเจ็ดนะครับหลวงปู่หลิว อันนี้เป็นเงินหมดเลยนะครับ เนื้อเงินเนาะ นี่มียันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูยัน
คนดูไหมวะ
นี่ยันเป็นไงครับเพื่อนๆดูยันอย่างเดียวกันเลยเห็นไหม ถ้าเพื่อนดูนะครับอ่าอันนี้เนื้อเงินแล้วก็ยังมาเลี่ยมเงินอีกนะครับ นี่หลังเป็นหลวงปู่หลิว นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันหลังก็เป็นหลวงปู่หลิวเหมือนกันมีแบบพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ปีสามเจ็ดนะใครรู้รายละเอียดเพิ่มเติมยังไงคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
มีส่วนลดนะจ๊ะ
นี่ ผมก็อันนี้ก็เพิ่งมาจับเหมือนกันนะครับ เป็นหลวงปู่หลิวเนาะอันนี้ก็ยังไม่ค่อยอันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
ลดสาม
ถ้า เอฟ ซี คนไหนรู้นะครับ ว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาติชมกันเข้ามานะครับผม เออแต่ดูอย่างนี้สวยเหมือนกันนะครับ มิติการ
อย่ามันบ่นพี่ใหญ่เลยเมื่อวาน
กระดอง
รอบ
ขานะครับ สวยสวยเต่าเรือนนะครับ
แดง ว่าขายหมดเลย
เต่านี่คือสวย
ไปสิบกว่าตัวเกือบหมดเลย
ปีสามเจ็ดนะครับรตทรวยเต็มที่ โอ้โหสมซื่อจริงๆ
ซื้อเนื้อเงินอย่างเดียว
สุดยอดจริงๆนะครับ ใครมีใครอะไรก็ ลองอันนี้กันนะครับ คือผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับผม จำนวนการสร้างเท่าไหร่ก็
ก็เลยไปซื้อบ้าง
ไม่ได้อันนี้นะครับ ผมไม่ได้
เก็บทำไมทองแดงเก็บก็เก็บ
แม่นจริงๆนะครับโอเค วันนี้ก็เอามาให้ดูโดยประมาณนะครับ ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมวันนี้แอดก็ลาไปก่อน
คนจับตลกไม่เป็นไร
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โดนยิงอ่ะเขาเรียก